รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่า
มาสนุกกับการทำอาหารไปกับพวกเรานะคะ
ร่วมสร้างสรรค์โดย โตโยต้า
พระสนมเซจุนเพียงคะ อาหารมื้อนี้อร่อยทุกอย่างเลยเพียงคะ
ก็องค์หญิงพิษซองมาเยี่ยมข้าทั้งทีข้าก็จะต้องจัดเตรียมให้เต็มที่หน่อยสิคะ นี่นะคะ เมนูในวันนี้ข้าได้จัดเตรียมไว้ มีเป็นกิมจิฮอตพอตหรือมีเมนูหมูผัดกิมจิ และเมนูกิมจิจอนทั้งหมดนี้ข้าได้เตรียมไว้ให้องค์หญิงหมดเลยเพคะ
พระสนมมีเคล็ดลับอะไรในการทำอาหารเพียงคะ
องค์หญิงอยากรู้ไหมล่ะ
อยากสิเพียงคะ
กุนเจียงกุนเจียง เอาเมนูพิเศษของเราออกมาสิ โอ้ของที่เด็ดที่สุดในวังนี้เพคะองค์หญิง
มันคืออะไรเพียงคะ
มันคือกิมจิเคล็ดลับความอร่อยของข้า
อยากทำเป็นจังเลยเพียงคะ พระสนมช่วยสอนได้ไหมเพียงคะ
ได้สิเพคะ แต่ก่อนอื่น องค์หญิงพิษซองกับพระสนมมาสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Kids Chef เชฟน้อยช่างคิดค่ะ
รายการที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงค่ะ วันนี้สาวกเกาหลีซึมห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะวันนี้พี่เซและน้องพิต้าจะมาสนุกปรุงเมนูเกาหลีกันค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ตอนนี้นะคะพิตต้าเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารซูยากิค่ะ
และพี่เฟย์รู้จักร้านนี้ได้ไงคะ
พี่เซเคยมาชิมในครั้งหนึ่งค่ะ แล้วติดใจในรสชาติมากเลยค่ะ เพราะนอกจากอาหารจะเป็นสูตรเกาหลีแท้ๆแล้ว คนทำก็ยังเป็นคนเกาหลีแท้ๆด้วยค่ะ
안녕하세요.
안 녕
สวัสดีค่ะ
안녕하세요 แล้วก็สวัสดีค่ะด้วย นี่นะคะพิตต้ามาดามซูค่ะ เจ้าของร้านซูยากิ และที่เรามาที่นี่วันนี้นะคะ ก็เพื่อที่ว่าเราจะมาขอให้มาดามซูพาเราไปทำกิมจิสูตรแท้ๆแบบต้นตำรับกันค่ะ อยากไปลองดูไหมคะ
อยากค่ะ
มาดาม can you teach us how to make kimchi?
Yes, sure. Come this way.
This way, okay. <laughs> Yeah.
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้
โอ้โห ส่วนผสมเยอะจังเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาให้มาดามช่วยแนะนำส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่านะคะ มาดาม can you introduce to us what are the ingredients we have?
We are ready. This is a fish sauce.
อ่าฮะน้ำปลานะคะ
Yes, and uh, this is a rice powder.
อ่าฮะเป็นแป้งข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ
Yes, this is uh, onion, grind onion.
หัวหอม
Uh, and uh, this is a leek.
หัว หอม อ่าต้นกระเทียมนะคะ
The ginger pan.
ปั่น <laughs> ขิงปั่น ค่ะ
Uh-huh, and uh, sugar, salt,
อือฮึเกลือน้ำตา
and uh, this is a, a garlic.
ลปรุงรส กระเทียมอย่างเยอะเลย ค่ะ
This is a green onion.
แล้วก็ต้นหอมใหญ่ค่ะ
We must preserve the cabbage with the salt
อือฮึ อือฮึ
four hours.
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาเกลือมาหมักกับผักกาดขาวของเรา
Mm-hmm.
ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ จะใช้เวลาในการหมักถึง สี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
And uh, we must put the gua uh, between every, every lips,
อ่าไหนรู้ไหมคะ
like this way.
มาดามบอกว่า อะไร
You, you can do yourself, pizza.
เออ
You try.
ให้เอาเกลือโรยใส่ทุกใบ
ใช
Ah, you can do it.
่
โห เกลือเยอะขนาดนี้มันต้องเค็มแน่ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราลองถามมาดามดูดีกว่าไหมคะ มาดาม do we have to wash this the salt out of the cabbage?
Uh, yes, uh, after, after four hours, uh, we must three times washing.
ทีมาดามบอกว่าหลังจากที่เราหมักไว้ สี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราจะต้องเอาผักของเราไปล้างน้ำสะอาดถึง สาม น้ำเลยค่ะพิต้า
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
อืม พิต้าคะหลังจากหมัก สี่ ชั่วโมง แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะตันตันตันแต่เมื่อกี้พิต้าถามว่ามันจะเค็มไหมใช่ไหมคะ ไหนลองชิมดูซิเป็นไงเค็มไหมคะ
โอเคไม่เค็มแล้วค่ะ
อืม
แล้วทำยังไงต่อคะ
Water and uh, rice powder we mix and uh, boiling already.
โอเค อันนี้นะคะเป็นแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียวที่ผสมน้ำแล้วก็เอาไปต้มจนสุกนะคะ mix mix mix
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้า
ก็ตอนนี้จริงๆก็คือโยนทุกอย่างรวมกันเข้าไปในชามอะค่ะ
ชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
คนให้เข้ากันเลยค่ะพี่ต้า
คิดลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิดลาลา
พร้อมมือเลยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่พี่ต้าชอบมาก
Okay.
ว่าโอโอ
ทีละอันทีละอันเดี๋ยวลองดูมาดามเขาทำ
Pizza, you can do. You follow me, okay?
<laughs> เวลาบอกทำตามมาดามนะ โอเค
Okay. We put the seasoning between every lip.
เครื่องปรุงที่เราคลุกแล้วมาวางไว้บนใบ
ใช่ นี่ค่ะ กิมจิฝีมือพี่เจกับน้องพิตต้าค่ะ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ พอหลังจากนี้ปุ๊บ เราก็จะเอาออกไปทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง สิบห้า ชั่วโมง และพอทิ้งไว้ สิบห้า ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ น้ำก็จะเยอะขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะให้ชิมแล้วค่ะ
งั้นพี่ต้าชิมเลยนะคะ
งั้นขอมาดามเลยค่ะ
Can we eat now?
Yes, of course.
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
อร่อย
อร่อยค่ะ แอบเผ็ดนิดนึง
มาดามบอกว่าปกติกิมจิมันต้องกินกับข้าวสวยอะค่ะ
งั้นวันนี้เราเอากิมจิกลับไปทำเมนูกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ต้า แต่ก่อนที่เราจะกลับไปทำเมนู เรามาขอบคุณมาดามกันก่อนดีกว่าไหมคะกัมซามิดา
감 사합니 다. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาดาม
แค่เพียง
กิมจิเป็นการดองผักที่ถือกำเนิดขึ้นในศตวรรษที่เจ็ดในช่วงฤดูหนาวของประเทศเกาหลีที่มีอากาศหนาวจัดไม่สามารถเพาะปลูกอะไรได้ ชาวเกาหลีจึงคิดวิธีการถนอมอาหาร และหนึ่งในนั้นก็คือการทำผักดองเค็มด้วยเกลือนำไปหมักในไหแล้วฝังดิน ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของกิมจิในยุคสมัยต่อมาค่ะ ได้สุดยอดกิมจิสูตรต้นตำรับกันมาแล้ว ช่วงหน้าพี่เจและน้องพิต้าจะพามาทำเมนูอะไรให้ได้ชมกันห้ามพลาดนะคะ